เจอและกรีกโยเกิร์ตเลือกแบบไม่มีน้ำตาลนะเอาไปกินกับอะไรดี ปกติกินกับอะไรกรีกโยเกิร์ตอะ
กินตัวเกียวเลยครับหมอ
มีพยาบาลห้องผ่าตัดพี่อยู่คนนึงอะเขาทำกินเองเลยนะช่วงแรกๆเขาก็ทำแจกทำกินเองช่วงหลังๆเขาทำขายละเพราะว่าขายดีแล้วมันอร่อยจริงๆพี่ยังเคยซื้อเขาเลยดูเหมือนกลุ่มลูกค้าเขาจะมีอยู่สามกลุ่มกลุ่มแรกก็คือเป็นพวกกลุ่มสาวๆอะเขาก็จะทำกรีกโยเกิร์ตคู่กับพวกผลไม้เขาจะใส่พวกบลูเบอร์รี่กีวีหรือว่าราดน้ำผึ้งนิดนึงมันก็จะดูเป็นอาหารสุขภาพใช่ไหมกลุ่มสาวๆเขาจะไว้บำรุงผิวกันช่วงที่แจกตอนแรกๆอะจะเป็นพวกกลุ่มพยาบาลอาวุโสหน่อยเขาก็จะไปใส่เป็นพวกเมล็ดพืชหรือว่าใส่เป็นพวกอ่าใช่เมล็ดเจียเมล็ดทานตะวันบางคนเนี่ยเขาจะชอบใส่ถั่วด้วยอัลมอนด์อะไรพวกเนี้ยมันก็จะมีประโยชน์จะมีไฟเบอร์เพิ่มขึ้นไงช่วยเรื่องผิวด้วยขับถ่ายด้วยเพราะว่าตัวกรีกโยเกิร์ตมันก็มีโปรไบโอติกอยู่ถ้าถามว่าเป็นอาหารสุขภาพไหมมันก็เป็นอาหารสุขภาพนั่นแหละถ้าเป็นกลุ่มผู้ชายนะที่เขาชอบสั่งอ่ะเขาก็จะสั่งกรีกโยเกิร์ตใส่กับพวกข้าวโอ๊ตก็จะเป็นแบบให้พลังงานช่วงแรกของวันกินเป็นมื้อเช้าอย่างเงี้ยแล้วพี่ใส่อะไรดีนะใส่หมดเลยละกัน
กินได้เหรอครับ
<laughs> กินหมดเลย